หายกันไปไหนหมดเอ่ยสวัสดีค่ะมีคุณ วันนี้มีคุณดื้อไหมเอ่ยลูก วันนี้ครูอังได้ location บ้านมีคุณแล้วนะครูอังได้แล้วนะครูอังจะไปหาแล้วนะ บ้านมีคุณอยู่ไม่ไกลจากบ้านครูอังเลย เดี๋ยวจะไปเยี่ยมมีคุณแล้ว ทานข้าวให้เร็วขึ้นนะลูกนะ พอใจมาแล้วพอใจเขียนหนังสือได้ไหมลูก เขียนได้ไหมคะ วันนี้คุยเรื่องเด็กนานเลยเพราะเห็นลายมือของหลานบ้านโอเชียนไงว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เด็กอนุบาลลายมือเนี้ยมันเป็นเด็กที่ไม่ใช่เด็กอนุบาลแล้วแหละก็เลยสงสัย เอาละค่ะสวัสดีครับมาทันพีทมาทันเลยนี่ก็รอพีทไงเนี่ยที่ช้าเนี่ยรอพีทเนาะ <laughs> มาแล้วโอเคฟ้าใสกลับมาบ้านหรือยังเนี่ยหรือนอนบ้านย่า เอาละค่ะเด็กๆค่ะ คืนนี้ เราไปดูพระจันทร์อีกทีหนึ่งว่าพระจันทร์มันกลมเหมือนเมื่อคืนนี้ไหมนะคะเมื่อคืนนี้ขึ้น15ค่ำเดือน6วันนี้ พระจันทร์จะหายไปนิดหนึ่งให้คุณแม่ชี้ให้ดูนะ มันจะเริ่มแหว่งไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแรมคำว่าแรมคือเดือนเริ่มจะมืดแล้ว นะคะพระจันทร์เริ่มจะมืดแล้วนะคะพระจันทร์เริ่มจะมืดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพระจันทร์กันอีกครั้งหนึ่งคืนนี้ว่าพระจันทร์ดวงนี้ค่ะดวงเดิมเนี่ยมันเหมือนกับพระจันทร์เมื่อคืนนี้ไหม15ค่ำเดือน6วันนี้คือ ใช้คำว่าแรมแล้วนะคะ15ค่ำเดือน6มันจบ15ค่ำแล้วขึ้นคำว่าแรมตอนนี้เป็นแรม1ค่ำนะคะตอนนี้เป็นแรม1ค่ำเด็กๆค่ะวันนี้ครูอังมีข่าวมาฝากเด็กๆวันนี้ครูอังดูข่าว เมื่อวานเนี่ยคนที่เป็นโรคโควิดใหม่ เขามีจำนวน1คนใช่ไหมคะเด็กๆได้ดูไหม เขามีจำนวนเพิ่มขึ้นมาแค่1คน แต่พอวันนี้ เขาเพิ่มมาเท่านี้กี่คนคะ กี่คนคะ กี่คนคะ กี่คนคะ3คนใช่เลย1กับ3อันไหนน้อยคะ อันไหนน้อยคะ1กับ3อะไรน้อยลูก1น้อยกว่าใช่แล้วนะคะเมื่อวานนี้1คนวันนี้3คนแสดงว่าวันนี้มันเป็นยังไงคะน้อยหรือมากกว่าคะ น้อยหรือมากกว่าคะ น้อยหรือมากกว่าคะ เมื่อวาน1วันนี้3แสดงวันนี้มากกว่า ก็เลยรู้เลยว่าเรายังไม่หายจากโรคโควิดกันนะคะเด็กๆมันยังมีอยู่คนก็มากขึ้นจาก1มาเป็น3แสดงว่าเรายังต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะคะเรายังดูแลตัวเองให้ปลอดภัยอย่า ไปอยู่ใกล้ชิดกับใครมากเว้นระยะห่างด้วยนะคะเว้นระยะห่างแล้วก็เวลาไปคุยกับใครหรือออกนอกบ้านก็ใส่แมสด้วยนะคะถ้าไม่ใส่เดี๋ยวโดนจับปรับกี่หมื่นนะลืมไปแล้ว ปรับกี่หมื่นคะ ปรับกี่หมื่นคะ ปรับเท่าไหร่นะจำได้ไหม ปรับเท่าไหร่นะ2 บาท 20,000ใช่เลยค่ะ Newton พีทปรับ 20,000นะคะไม่ใช่ปรับ2 บาทนะข้าวหอมเนาะมีคุณนะปรับ 20,000เลยนะคะเพราะฉะนั้น เราจะต้อง ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดเพราะแสดงว่าโควิดยังอยู่อีกเพราะมันเพิ่มขึ้นมาอีกเรามาฟังข่าวพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้จาก3มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงมานะคะมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงมานะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูแลตัวเองใส่แมสซะนะคะแล้วก็ ไปไหนกลับมาบ้านล้างมือสะอาดอาบน้ำนะคะจะกอดแม่หอมแม่ก็อาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะอาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าบางที อะไรอะนักเรียนไปตรงไหนมานักเรียนอาจจะติดเชื้อโรคมานักเรียนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเชื้อโรคมันมองไม่เห็นนะคะมันไอมันจามพูดน้ำลายกระเด็นไปเนี่ยมันก็มีผลแล้วเพราะฉะนั้น ก็อย่าอยู่ใกล้คือถ้าจะอยู่ใกล้ก็คือ ล้างมือล้างหน้าให้เรียบร้อยทำตัวให้สะอาด ถ้ามีคุณไม่อาบน้ำเนี่ยกอดใครก็ไม่ได้นะเป็นครูอังก็ไม่ให้กอดเพราะครูอังก็กลัวติดโควิด ครูอังไม่กล้าให้กอดเพราะฉะนั้นอาบน้ำฟอกสบู่ให้สะอาดเลยโควิดไม่ชอบคนสะอาดมันชอบคนสกปรก เพราะฉะนั้นอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็กอดคุณแม่หอมคุณแม่นะคะ เราจะได้ปลอดภัยจากโรคโควิด ยังไม่มียารักษานะคะยังไม่มียารักษาเลยนะคะ ยังมีคนตายอยู่นะคะ คนที่น่ากลัวคือเด็กกับผู้ใหญ่คือคนแก่ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะวันนี้โควิดยังอยู่นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ครูอาจจะเตือนพรุ่งนี้ พอพูดถึงโควิดใช่ไหมคราวนี้คนก็ไม่ทำงานพอคนไม่ทำงานตอนนี้ขโมยเยอะมาก ขโมยเยอะมากเด็กๆเพราะฉะนั้นออกจากบ้านบอกคุณแม่ใส่กุญแจให้ดีเลย นอกจากขโมยแล้ว ระวังไฟไหม้ด้วยนะคะระวังไฟไหม้ดึงปลั๊กให้หมดเลยปิดเตาแก๊สให้เรียบร้อยนะคะปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านดูซิเตาแก๊สปิดหรือยังมีจุดธูปจุดเทียนหรือเปล่า อะไรที่มันเป็นเชื้อเพลิงเป็นไฟขึ้นมาได้ ไหว้พระยังไม่ได้ดับธูปเลยดับเทียนเลยดับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟดึงให้เรียบร้อยนะคะระวังตอนนี้ไฟไหม้ก็เกิดง่ายและปัญหาก็คือขโมยปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยนะคะ ดูแลบ้านให้ดีนะคะเพราะตอนนี้คนไม่มีงานทำเขาก็ไม่มีเงินใช้นะคะครูอังบอกแล้วว่า ยาบ้ามันเยอะใช่ไหมมันขายยาบ้ากับเด็กเนี่ยขายได้ดีมากเลยหลอกเด็กเอาลูกอมไหมเด็กๆเอาลูกอมไหมเอาขนมไหมเอาตุ๊กตาไหมเด็กๆก็ขอเอาสิอยากได้ไง เห็นไหมเด็กที่อยากได้ของคนอื่นแล้วเป็นไงเขาก็ใส่ยาบ้ามาให้ทาน แล้วพอติดก็ไปขโมยตังค์คุณพ่อคุณแม่ ติดที่ขโมยตังค์คุณพ่อคุณแม่แล้วเป็นไงคะ ก็ติดยาบ้าไงเพราะฉะนั้นขโมยจะเยอะมากเพราะฉะนั้นดูแลบ้านให้ดีด้วยนะคะ ถ้าจะไปไหน ถ้าเรามีเพื่อนบ้านดีๆคนที่หน้าบ้านเราดีๆมีอะไรก็แบ่งปันเขาเขาก็จะดูแลบ้านให้เรานะคะแต่ต้องบอกใครนะว่าพรุ่งนี้ฟ้าใสไม่อยู่ฟ้าใสจะไปลำปาง ไม่ต้องอยู่คนเดียวนะคะเนวานะ ครูอังรู้เลยถ้าเนวามาในสติกเกอร์จะขึ้นทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าบอกใครเขาดูแลบ้านให้ดีนะคะขโมยเยอะมากอีกเรื่องนึงที่น่ากลัวนะคะและพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นราคานะคะบอกคุณแม่ใครจะเติมรีบไปเติมเลยรีบไปเติมเลยวันนี้พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นราคาแล้วเอาละค่ะเรามาดูงานของเรานะคะน้ำมันรถใครหมดรีบไปเติมเลยนะคืนนี้พรุ่งนี้จะขึ้นราคาอีกแล้ว อ้าวดูนะคะเด็กๆดูแผ่นนี้ มันง่ายมากเลยนี่เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ รู้ไหมคะ เลขอะไรเอ่ย เลข3ไทยมีคนบอกครูอังแล้วพีทบอกว่า3ไทย ใช่เลย3ไทยใช่ไหมคะ พอเลข3ไทยอันนี้คือเลข อะไร เลข7ไทย นักเรียนดูนะดูดีๆนะ นักเรียนดูเลข3ไทยเห็นไหมตรงกลางเขาถึงเส้นข้างล่างเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ มันต่างกับเลข7นะดูดีๆนะ เหมือนพอพานนั่นแหละปอปุญยังเขียนพอพานผิดอยู่นะลูกเนี่ยเลข3ไทยตรงกลางอยู่ข้างล่างเลยเห็นไหมอยู่เส้นเดียวกับหัวเลยเห็นไหมเนี่ยหัวกับหางเนี่ยมันทัดเดียวกันเลยอยู่ระนาบเดียวกันเลยแต่พอเลข7นี่มันลงมาไม่ถึงเลยตรงกลางอยู่แค่ข้างบนเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมเลข7กับเลข3เขียนไม่เหมือนกันนะ เห็นหรือยังถ้าเลข7มันอยู่แค่ข้างบน มันไม่ได้ลงมาข้างล่างไม่ใช่ว่าพอเนี้ยแล้วก็เติมหางก็กลายเป็นเลข7ไม่ใช่อันนี้คือเลข3เลข7อยู่แค่นี้เห็นหรือยังเห็นหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้ทำการบ้านเลขอะไรเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเลข7ดูด้วยนะคะ ตรงกลางของมันอยู่นิดเดียวเองมันเป็นแค่หัวใจนิดเดียวอันนี้ลงมาถึงข้างล่างเลยเห็นหรือยังคะเพราะฉะนั้น3ต่อไปเป็นเลขอะไรเอ่ย อันนี้คือ7ละ3แล้วอะไรต่อไปคะ4ถูกต้องค่ะพิมพ์ต่อไป เบน5ต่อไป6พอใจ Newton 5 5แล้วต่อไปอะไรคะข้าวหอม6แล้วก็7ทำได้ไหมคะ เอาละสิข้อนี้ เลขข้างหน้าคือเลขอะไรคะ เลขข้างหน้าคือเลขอะไรคะ เนวาบอกเลข6ใช่เลข6ไทยเลข6ไทยเลขข้างหลังคือเลขอะไร เลขข้างหลังคือเลขอะไร เลข3 6กับ3อะไรมากกว่ากัน6กับ3อะไรมากกว่ากันคะ6มากกว่า นักเรียนดูนะคะ6อยู่ข้างหน้าแต่3อยู่ข้างหลัง เห็นไหมเพราะฉะนั้น6มันจะเดินไปข้างหน้าหรือถอยหลังนะเนี่ย6แล้วอะไรต่อไปคะอันนี้6แล้ว6และ7เพื่อนบอกครูอังถ้าครูอังเขียน7ตรงนี้6และ7 6และ7ต่อไปอะไร8เหรอพอ8แล้วมา3ถูกหรือผิดเนี่ย อ้าว6 7 8 3มันผิดไหมเอ่ย ผิดเพราะฉะนั้นนี่เลขข้างหน้ามันเยอะเลขข้างหลังมันน้อยมันจะต้องเดินถอยหลังแล้วเหมือนเราเดินเลขไง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ใช่ไหม ข้างเราถอยหลังมาเพราะฉะนั้น6แล้วต้องเป็น6แล้วต้องเป็น5ต่อไป5แล้วเป็น4ใช่ไหมคะ4แล้วก็มา3ถูกไหม3แล้วเป็น2เรานับถอยหลัง Newton นับถอยหลังนะ Newton ดูนะ2 3 4 5 6เห็นไหม6 5 4 3 2ข้อแรกของเราเลข3กับเลข7เลขไหนน้อยคะ เลขไหนน้อยคะ3กับ7เลขไหนน้อยเนวา7เหรอ เอาให้แน่นะ เลข3น้อยเพราะฉะนั้น3น้อย3ต้องเดินข้างหน้าไปหา7 3 4 5 6 7 3เดินข้างหน้าแต่ข้อนี้เลข6มันมากเลข3มันน้อยมันจะต้องเดินถอยหลังไปหาเลข3แล้วมันเดินถอยหลังแล้วนะเห็นไหมอ้าว ดูข้อนี้ มันมีเลข2ตัวเดียวเลย ข้างหน้าเลขอะไรไม่รู้ครูอังก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าว ดูข้อนี้เลขอะไร เลข9ไทยข้างหลังเลขอะไร เลขอะไรคะ เลข6 9กับ6อะไรมาก9กับ6อะไรมาก9กับ6อะไรมาก อ้าว9มากกว่าใช่ไหมคะ9มากกว่าใช่ไหมคะ กิ่งหายไปไหนเนี่ยกูเอาไม่เห็นหน้ากิ่งหลายวันแล้วเนี่ย9มากกว่าใช่ไหม9วันนี้น้ำดินก็ไม่อยู่เหรอ วันนี้มาแล้วนึกว่ากิ่งหายไปไหน น้ำดินมาแล้ว วิน ไม่เห็นเมย่าไม่เห็น เนตรหายไปไหน9 9มากกว่า6เพราะฉะนั้น9จะเดินไปข้างหน้าหรือ9จะถอยหลังดูสิ 9จะเดินข้างหน้าหรือ9จะถอยหลัง9 10 11 12 13หรือ9 8 7 6 5ตกลง9ไปไหน9ไปไหนมีคุณเลิกกินก่อนนะทำงานก่อนนะฟังก่อนนะลูก มีคุณ วางของกินเดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณครูอังเห็นอยู่ และตอบคำถามครูอังด้วยมีคน เดี๋ยวค่อยกินลูกเรียนเสร็จแล้วค่อยกินตอนนี้เป็นเวลาเรียนนะครับ ได้ยินครูอังพูดไหมมองหน้าครูอังทำไม9มันเป็นไงคะ9มันมากกว่า6เพราะฉะนั้น9ต้องเดินถอยหลัง9ต้องเดินถอยหลังนะ9แล้วต่อไปอะไรนะถอยหลังละ9อะไรคะ Newton 9แล้ว8 8แล้ว7 6 6แล้วอะไรคะ5ใช่ไหมคะดีๆมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นดูตัวเลขข้างหน้าถ้าเลขมากข้างหลังน้อย ถ้าเลขข้างหน้ามากข้างหลังน้อยเราจะต้องเดินถอยหลังไปหาเลขที่น้อยแต่ถ้าเกิดข้างหน้าน้อยข้างหลังมาก เราต้องเดินไปข้างหน้าเดินไปหาเลขข้างหน้าที่มันมากเดินไปข้างหน้าเพราะฉะนั้น ดูเลขข้างหน้าถ้าน้อย น้อยกว่าเลขข้างหลังเราจะต้องเดินไปหาข้างหน้าแต่ถ้าเกิดเลขข้างหน้า มากกว่าเลขข้างหลังเราจะเดินถอยหลังกลับมา Newton งงไหมยังงงอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวแม่นุกสอนให้เพิ่มไม่เป็นไรลูกนะคะเพราะฉะนั้นเลข9มันมากกว่า6เพราะฉะนั้น9ก็ถอยหลัง9 8 7 6 5ไหนเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันเสียงดัง เสียงดังๆเลยนะ นับเลขถอยหลังเลย20ดังๆเลย20 19เวลานับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นี่เสียงดังเลยนะแต่ตอนข้างหลังอ่ะข้างบนอ่ะ19 18เนี่ยเสียงเบามากเลยน้ำลินเอาใหม่ค่ะให้ดังกว่านี้อีก ดีๆขอเสียงดังด้วย19ใหม่ค่ะ น้ำลินน่ะเสียงเบาแล้ว ต้นน้ำ พีมเสียงดังๆเลยข้าวหอมด้วย มีคุณห้องดังๆด้วยฟังอยู่ เบนเอ้ยไม่ใช่เนวา15 14 13 12 11นักเรียนยังมีผิดตรง15 14 13 12 11นะ ท่องบ่อยๆเลยอ่ะ โอเคคราวนี้เรามาท่องเลขคู่ เลขที่มันมีคู่กัน เริ่มต้นจาก2เลขคู่เพราะ2มันมีคู่ใช่ไหมถ้า1มีคู่ไหม ไม่มีเดินมาโดดเดี่ยวเดียวดายเลยเห็นไหม1เนี่ยไม่มีคู่เลยไม่มีแฟนเลยเดินมาคนเดียวพอมา2คนเป็นคู่กันแล้วเห็นไหมคะเป็นคู่กันแล้ว เริ่มต้นจาก2เลย2 4 6 8 10เอามาใหม่2 4 6 8 10อ่ะไหนท่องให้ครูอังฟังสิคะ ขอเสียงดังๆด้วยนะข้าวหอม พอใจน้ำลิน ดังๆเลยค่ะ เบนเสียงดังดีมาก ท่องได้ไหมคะ2 4 6 8 10ไหนอีกครั้งหนึ่งสิ เด็กๆท่องได้ไหมคะจำได้ไหมคะเลขคู่ เบนจำได้เพราะเบนเสียงดังมากครูอังได้ยินเสียงเบนนี่แหละ พีทได้นะ Newton ได้ไหมลูก2 4 6 8 10 Newton ได้ไหม ได้ไหมครับ เดี๋ยว Newton ไปขายของ Newton ก็ต้องเวลาใครมาซื้อก็เดินมา2 4 6 8 10เวลาเข็นรถ Newton ก็2 4 6 8 10เดี๋ยว Newton ก็ได้เลย ข้าวยังท่องภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ไหม14 15 16ท่องทุกวันเลย โอเคพอใจงง พอใจงง พอใจวันนั้นเลขคู่พอใจได้เรียนไหม วันนั้นพอใจได้เรียนเลขคู่ไหม2 4 6 8 10เนี่ย เดี๋ยวคุณพ่อช่วยไปติวเพิ่มนะคะ2 4 6 8 10เลขคู่ น้ำลินด้วยเอ๊ะน้ำลินเรียนนี่วันนั้นอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปติวเพิ่มนะคะ ก็ครูอังที่บอกไงคะว่าเนี่ยที่ครูอังอยากรู้ว่าถ้าเด็กไม่ได้ให้บอกเลยว่าไม่ได้ครูอังจะได้รู้ว่าอันเนี้ยไม่ได้อันเนี้ยจะได้ย้ำบ่อยๆงั้นพอใจกับน้ำลินเดี๋ยวครูอังฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยติวเพิ่มให้เนาะ คนอื่นได้ไหมคะ อ่ะ2 4 6 8 10เดี๋ยวเอาละค่ะคราวนี้วันนี้ก็กลับไปทำหน้านี้เขียนเลขไทยนะคะ อย่าลืมนะคะเลข3กับเลข7เหมือนกันไหมเอ่ย เลข3กับเลข7เหมือนกันไหมคะไม่เหมือนนะเดี๋ยวเขียนให้ครูอังให้ถูกนะเลข3มันลงมาถึงข้างล่างเลยตัวกลางพอเลข7เนี่ยมันมานิดเดียวเองเหมือนหัวใจเลยเหมือนข้างบนเป็นหัวใจเห็นไหม เห็นไหมพอครูอังปิดมันเป็นรูปหัวใจข้างบนเลยเห็นไหมมันเป็นรูปหัวใจเลยเพราะฉะนั้นเลข7มันอยู่แค่ ข้างบนนะคะไม่ลงมาถึงข้างล่างนะคะเขียนให้ถูกด้วยนะคะอย่าลืมนะ เลข3กับเลข7มันไม่เหมือนกันเอาละค่ะตอนนี้การบ้านหน้าที่2เป็นเลข อะไรนะเนี่ย เลขอะไรคะ เลข8เพราะฉะนั้นมันเป็นเลข8เลข8คือเลขคู่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่คะถ้าเลข8เป็นเลขคู่นะคะ เด็กๆดูนะคะ เลข8มันเป็นเลขคู่นะ เพราะฉะนั้นเลข8มันเป็นเลขคู่ถูกไม่ถูกเนี่ยถูกนะ นักเรียนวาด สมมุติ เดี๋ยวผมอ่านวาดให้ดูก่อน เลข8มันเป็นเลขคู่ คราวนี้ดูนะเวลาเรียนวาด ดอกไม้1ดอก มีคู่ไหม ไม่มีดอกไม้2ดอกมีคู่ไหม มียัง อันนี้1 2ต่อไปดอกไม้ดอกที่3เว้นหน่อยอันที่3คู่กับดอกที่4ถูกไหม เห็นยัง ดอกที่5คู่กับดอกที่6ดอกที่7คู่กับดอกที่8ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก เราก็บอกว่าเนี่ย1คู่กับ2เห็นไหม3คู่กับ4 5คู่กับ6 7คู่กับ8เพราะฉะนั้น เวลาเรียนวาดภาพให้วาดเป็นคู่คู่จะได้รู้ว่าเลข8มันมีคู่ ถ้าเรียนวาดไก่ก็ต้องวาดไก่8ตัวแต่มันเป็นคู่กันจะได้รู้ว่า มันคู่กันนะมันเป็นคู่เข้าใจไหมคะถ้าวาดบ้าน8หลังก็บ้านเป็นคู่ ก็คือบ้าน2หลังติดกัน2หลังติดกันเหมือนกันทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นคู่แล้ว พอเรานับแล้วอย่างเงี้ยเรานับแล้วดอกไม้เราเนี่ย ตกลงมันมีกี่คู่เนี่ยเห็นไหมมันมี1คู่2คู่3คู่4คู่4คู่ก็คือ8ดอก ถุงเท้านักเรียน2ข้างมีกี่คู่นะ ถุงเท้าเรียน2ข้างมีกี่คู่นะ ถุงเท้าเรียน2ข้างมีกี่คู่นะ ที่เรียนใส่ไปโรงเรียนน่ะถุงเท้า2ข้างมีกี่คู่คะ2ข้างมีกี่คู่เอ่ย ตอบได้ไหม ครูอังลืมเนี่ยสอนจนจะเสร็จแล้วไม่เอาไมค์ สองข้างนักเรียนมี กี่คู่คะ มี เอาเร็วเร็ว มีสองข้างเหมือนกันใช่ไหมคะ มันก็จะมีสองข้างเหมือนกันหนึ่งคู่มีสองข้างดอกไม้ก็เหมือนกันดอกไม้สองดอกก็เป็นหนึ่งคู่เพราะฉะนั้นถ้านับเป็นคู่มันจะได้ นักเรียนวงไว้ก่อนแล้วจะได้รู้เลยว่าหนึ่งคู่นะสองคู่สามคู่สี่คู่ งงไม่งง เดี๋ยวถ้างงให้คุณพ่อคุณแม่สอนทำอีกทีนึงเพราะฉะนั้นให้นักเรียนวาดอะไรก็ตามให้วาดติดกันที่เป็นคู่คู่กันนักเรียนจะได้รู้ว่า เลข8มันมีคู่นะถ้ามันไม่มีคู่ แสดงว่าหายไปละมันไม่ใช่เลข8แล้วเพราะเลข8มีคู่เลขที่มีคู่คือเลข2 4 6 8 10ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นดูดีนะดูดีนะ งงครับ มีคุณงงใช่ไหม มีคุณดูถ้า2ดอก ดอกไม้2ดอกมันก็มีคู่ใช่ไหม2ดอกก็มีคู่ เพราะ4 3ดอกมีคู่ไหมไม่มีแล้วเหลืออันเดียวเห็นไหมเนี่ยมันเหลืออันเดียวเนี่ยมันไม่มีคู่ เพราะฉะนั้นเวลาวาดให้เป็นคู่นับดอกไม้ให้ครบ8ดอกหรือวิธีง่ายๆเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เลยนักเรียนวาดบ้าน8หลัง1 2 3 4 5 6 7 8ครบไหมเอ่ยลองนับพร้อมๆกันใหม่1 2 3 4 5 6 7 8ครบไหม นี่คือบ้าน8หลังถูกไหมจำนวนเลข8เท่ากับบ้าน8หลังถูกไหมคะ เอาละสิอันนี้ อันที่เป็นคู่ก็คือต้องมี2อัน ใช่ไหม อันที่เป็นคู่ต้องมี2อันถูกไหมอ้าวอันนี้2อันหรือเปล่า1กับ2อันหนึ่ง อันนี้คู่หนึ่งละ อันนี้1กับ2ก็อีกคู่หนึ่งละ อันนี้1กับ2เนี่ยคู่กันอีกละ อันนี้ก็1กับ2คู่กันอีกละเห็นไหม มันจะเป็นคู่อย่างนี้ ถ้าผู้อังเพิ่มมาเป็น9ปุ๊บ มันมีคู่ไหมเนี่ย มันมีคู่ไหม มันไม่มีคู่เห็นไหมมันคู่มันต้องมี2อัน2อัน2หลัง2หลัง2หลังอันนี้มีแค่หลังเดียวมันไม่มีคู่ ใช่ไหม มีคุณ ใช่ไหมมันไม่มีคู่เพราะครูอังเพิ่มไปอีกหลังหนึ่ง ตอนนี้เป็นบ้านกี่หลังลองนับตัวซิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นบ้าน10หลังเลข10เป็นเลขคู่แล้วเลขคี่ เลข10เป็นเลขคู่แล้วเลขคี่ เลข10เป็นเลขคู่แล้วเลขคี่ เลข10เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นอันนี้มันมีคู่อีกแล้วเห็นไหมครูอังก็จะวงอีกเห็นไหมเห็นไหม มันเป็นคู่ไง พอครูอังเพิ่ม11มันมีคู่ไหม ไม่มีอีกแล้วเห็นไหม11ก็ไม่มีคู่ มันจะสลับกัน11ไม่มีคู่พอครูอังเพิ่มอีกหลังนึง เป็น12มันมีคู่ไหม มันอยู่ด้วยกันแล้วเห็นไหมมันเป็นคู่กันแล้วเห็นไหมเห็นไหมยัง มันก็มีคู่ เข้าใจยังคะ แล้วนักเรียนว่าเป็นคู่นักเรียนจะรู้จักเลขคู่ขึ้นมาอีกนิดนึงนักเรียนจะได้ รู้ว่าสองหลังสองหลังคือหนึ่งคู่หนึ่งคู่หนึ่งคู่นะคะเดี๋ยวเราจะได้สอนเป็นคู่กันอีกรอบหนึ่งว่า มันมีกี่คู่แต่ตอนนี้เอาให้ได้เป็นคู่ก่อนเข้าใจนะคะ เข้าใจนะคะงงไม่งง งงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยติวช่วยทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะใครที่งงนะคะปอปูนงงไหมเดี๋ยวให้พ่อปอปูนสอนเพิ่มนะ โอเค ตกลงมีคุณงงไหม พีทไม่งงฟ้าใสไม่งง มีคุณงงไหม Newton งงไหมลูก เอาละค่ะ อยากฟังนิทาน ไม่แล้วนะคะโอเค